คือเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้ครับลูกชายเนี่ยเพิ่งมีแฟนเป็นคนแรกก็เลยพาแฟนคนแรกเนี่ยครับมาเปิดตัวให้แม่เห็นแต่ลูกชายก็ทำไม่เป็นครับพอแม่มันเห็นเนี่ยก็เลยรู้สึกหนักใจแฟนที่เพิ่งคบมาใหม่นะครับก็บอกเลิกนะตอนนั้นทันทีพร้อมกับบอกด้วยว่ากูจะไม่มาบ้านหลังนี้อีกแล้วแม่ก็เลยได้มาให้กำลังใจลูกแฮะบอกเป็นอะไรหรือเปล่าจ้าลูกแค่ใส่ถุงยางผิดรูปเนี่ยต้องบอกเลิกขนาดนั้นเลยเหรอผู้ชายก็บอกกับแม่ครับก็ผมอ่านผิดวิธีจริงๆพอดีผมอ่านแล้วมันให้สวมที่หัวแต่ว่าด้วยครั้งแรกผมก็กลัวครับผมก็เลยดึงมาที่หน้าผากแฟนก็เลยบอกว่าอนาถครับแล้วก็บอกเลิกผมเลยทันทีเออกูว่าอันนี้ก็สมควรแล้วแหละวันนี้ก็ผมแชมป์นะครับก็มีแอปดีๆมาแนะนำไลท์หกเก้าแอปที่มีแต่สาวๆสวยๆนะครับมาอยู่รวมตัวกันแถมแอปตอนนี้นะนะครับก็ดังสุดๆด้วยดูฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีสั่งได้ดังใจหาไม่เจอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้อ๋อฮัลโหลสวัสดี everybody social sam วันนี้ก็ผมน้องนายนะครับจะมาสปอยหนังเหมือนเคยก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนเลยนะครับคนที่ยังไม่เคยกดก็กดซับเดี๋ยวนี้นี่ผมทำมาจะสองปีอยู่แล้วผู้ติดตามยังอยู่แค่สองร้อยอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาชิงเมนแรกกันนะเปิดเรื่องกันมาเลยดีกว่าตอนเช้านะที่บ้านหลังหนึ่งเราก็จะเห็นแม่คนหนึ่งครับกำลังปลุกลูกชายพอปลุกเสร็จได้นะครับแม่คนนี้ก็ได้มาเก็บหนังสือในระหว่างที่เก็บอยู่ก็คือตัวลูกชายเนี่ยครับก็ได้ตื่นขึ้นมามองสรีระของคุณแม่ครับที่กำลังโค้งย้อยมองจนตาลอยเลยครับแม่เลี้ยงเนี่ยคือแม่เลี้ยงนะไม่ใช่แม่แท้ๆเป็นแม่เลี้ยงที่คอยดูแลครับเหมือนเป็นแม่แท้ๆจริงๆเอาใจใส่ครับแล้วคอยดูแลทำให้ได้ทุกอย่างเอาเป็นว่าในระหว่างช่วงนี้ที่มันว่างนะครับแม่มันก็ได้ทำความสะอาดส่วนผัวเนี่ยครับไปทำงานลูกก็ไปเรียนตัดภาพไปแบบเกลี้ยงๆเลยนะครับในตอนเย็นฮะมันล้างจานถึงเย็นเลยเหรอตัวลูกชายก็ได้กลับมาบ้านครับพร้อมกับเดินเข้ามาหาแม่แถมพาแฟนมาด้วยนะครับหน้าตาคือต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างใช้ได้ใครรู้ชื่อผู้หญิงคนนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะแม่ก็ได้บอกพาเพื่อนมาด้วยเหรอจากกันเลิกลักนิดหน่อยตัวผู้หญิงก็บอกใช่แล้วค่ะหนูเป็นเพื่อนของเขาวันนี้พวกเราจะมาทำการบ้านที่นี่ใช่ไหมล่ะมึงก็ตอบเขาหน่อยสิตัวผู้ชายก็บอกเออใช่แล้วครับเดี๋ยวผมจะไปที่ห้องนอนกันนะครับเพื่อไปทำการบ้านระหว่างนั้นแม่ก็ได้มากระซิบถามบอกเออถ้าจะทำการบ้านเนี่ยก็ป้องกันด้วยนะลูกตัวผู้ชายก็พูดแบบเฮ้ยทำการบ้านจริงๆครับแม่แม่ก็แบบหืมกูว่าใช่แน่ๆสงสัยต้องแอบไปดูและจากนั้นสักครู่นะครับตัวแม่เนี่ยก็ได้หยิบน้ำมาเสิร์ฟเปิดประตูเข้าไปเลยนะครับโดยที่ไม่ได้บอกลูกกำลังเห็นลูกครับจุฟกับเพื่อนอยู่บิ้วกันไปสักครู่ครับจนเพื่อนเนี่ยได้ที่พร้อมกับบอกกับเพื่อนด้วยนะครับว่าไม่รู้จะทำยังไงดีเพื่อนก็เลยยื่นให้ผู้ชายครับบอกอ่ะใส่อันนี้สวมหัวซะก่อนผู้ชายก็สวมไปเลยครับสวมไปที่กระบาลแม่มันก็แบบโอ้โหกูเขินตามรับไม่ได้ปิดประตูหนีดีกว่าและในจังหวะที่แม่กำลังจะเดินออกมานะครับตัวเพื่อนสนิทก็เปิดประตูตามออกมาทันทีพร้อมกับพูดว่าลูกชายคุณนี่เป็นคนตลกเนาะหนูกลับบ้านแล้วตัวผู้ชายก็ยังอยู่ที่ห้องนะครับแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคงจะคิดว่าตัวเองผิดไปนิดนึงอะครับแต่ก็คงไม่เป็นไรจนเวลาผ่านไปครับตัวแม่คงจะรู้สึกสงสารก็เลยมาถามลูกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นนั่งท่านี้เป็นชั่วโมงแล้วครับตั้งแต่เพื่อนกลับบ้านไปตัวผู้ชายก็แบบร้องไห้เขาบอกไม่เป็นไรแม่ผมแค่ใส่ผิดหัวร้องไห้คลุมเครือเลยนะครับแบบอธิบายไม่ถูกแม่ก็บอกไม่เป็นไรนะลูกไว้เริ่มกันใหม่ก็ได้เรื่องพวกนี้แม่ก็ไม่รู้จะสอนยังไงดีแต่แม่ก็เอาใจช่วยละกันตัวลูกชายก็บอกเออคงไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าตอนเนี้ยครับเขาเลิกกับผมไปแล้วแถมบอกทุกอย่างเลยด้วยคงจะไม่มีจังหวะสวยๆให้ผมมีประสบการณ์แบบนั้นหรอกแม่ก็เลยคิดอะไรดีๆออกครับบอกถ้างั้นให้แม่ช่วยไหมลูกชายครับจากที่ห่มผ้าอยู่เนี่ยมันก็ตกใจบอกฮะพูดจริงเหรอครับแม่เมื่อกี้แม่พูดอะไรนะและนี่ก็คือเหตุการณ์เฉพาะหน้านะตอนที่แม่เจอกับพ่อครั้งแรกอย่างแรกนะคือควรมองตาแล้วเข้ามาจูบผู้ชายก็แบบเออยังไงแบบนี้เหรอครับแม่แม่ก็บอกเออเดี๋ยวไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้มันเร็วไปใจเย็นๆได้ไหมปล่อยมันไปตามอารมณ์ลูกชายก็บอกได้เลยครับครับผมก็สวยให้ลูกแบบงงๆครับโดยที่ลูกไม่ได้ขออะไรตัดภาพไปฉากต่อไปนะครับหลังจากที่ออกออกเรียบร้อยวันนี้ครับลูกก็ได้มาหาแบบตาลอยแม่ก็ได้บอกเป็นไงเจ้าหนุ่มน้อยสำเร็จหรือเปล่าหมายถึงคืนดีนะลูกก็บอกยังไม่ได้คืนดีเลยครับและก็ได้เดินมาจูบแม่ บอกว่าคืนเนี่ยครับเดี๋ยวฉันจะสอนแกแต่ที่แน่ๆเนี่ยไปที่ห้องรับแขกกันดีกว่า แล้วหนังก็กินเวลาไปนิดนึงฉากตอนเช้าก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับตื่นมาเนี่ยแม่ทะลุธงชาติให้กลับมาบ้านก็ยังติดใจครับลงไปให้อีกหนึ่งทีและค่ำคืนนี้เนี่ยแหละครับแม่ก็จะสอนภาคปฏิบัติแม่ก็บอกกับพ่อครับว่าคืนนี้จะไปนอนห้องลูกยื่นซองให้ลูกครับบอกว่าคืนนี้แม่จะสอนใช้แล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณสองชั่วโมงและในวันรุ่งขึ้นเนี่ยครับตัวลูกชายเนี่ยก็ได้มาแก้ตัวกับแฟนบอกเลยครับว่าแม่ไม่ผิดหวังจริงๆฉากนี้และที่พีคก็คือพอเสร็จกับแฟนเรียบร้อยนะครับตัวแม่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาแม่บอกว่าเห็นหมดเลยนะจ๊ะลูกพัฒนาขึ้นมากเลยนะแม่ภูมิใจในตัวลูกแต่ตัวลูกก็ได้พูดครับว่าเอาตรงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ชอบแฟนแล้วเหมือนตัวแฟนตัวเองเนี่ยครับจะเป็นพวกกักกักเกลื่อนๆอารมณ์แบบประสบการณ์ไม่ค่อยชำเลืองครับไม่เหมือนแม่ตัวเองก็เลยขอแม่ครับแบบคืนเคงแบบเป็นกันเองครับในรอบสุดท้ายโดยที่ใช้ท่าฉลามแหวกหมีกินรีแหกขาหนุมานเล่นท่าสีดาชอบดมยืนชมลงชบาจับนาตาลีฉีกขายื่นหัวมาข้างหน้าแล้วมาประทับตาต่อเลยแล้วพ่อก็ได้กลับมาเฉยๆเลยนะครับโดยไม่ได้บอกแม่ทั้งคู่ก็ได้วิ่งมาแบบหน้าตั้งเลยแกพ่อก็ได้บอกทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่เห็นเดินมาต้อนรับเลยเสื้อผ้านี่คือหลุดลุ่ยมาเลยนะแม่ก็บอกไม่มีอะไรหรอกค่ะพวกเราก็แค่สอนกันแล้วจากนั้นนะครับหนังก็ได้ตัดจบแบบ bad ending ครับก็คือผู้ชายครับก็บอกเลิกแฟนส่วนแม่ตัวเองเนี่ยครับก็ชอบลูกเอ้าสงสารจะไม่อยากจะพูดนะครับตัดจบกันเลยดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของผมและไปก่อนละ bye
ที่รักขาน้องออยเองนะคะที่รักขาวันนี้นะคะน้องออยนะคะจะมีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะคะที่รักขาแอปหกเก้าไลฟ์ใหม่ล่าสุดมาดูสาวไลฟ์สดสุดฮอตกันนะคะที่รักขาไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ
ที่รักขาที่รักขาอยู่นั่นแหละ
มีให้ดูเพียบนะคะ มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะที่รักขาสั่งได้ดังใจดูฟรีดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีนะคะที่รักขาโปรมาแรงสำหรับวันนี้นะคะที่รักขาสมัครวันนี้รับไปเลยนะคะห้าสิบเพชรนะคะที่รักขา add ไลน์ตามนี้เลยนะคะจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วมาเจอกันนะ